สวัสดีค่ะ Pongpond นะคะ กับช่อง Carzone TH ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บูธ The Paseo Park นะคะ สาขากาญจนาภิเษกค่ะ วันนี้ Pongpond จะเอารถ Toyota สุดฮอตนะคะ เป็นกระบะดัดแปลงท้ายเรียบเปิดได้ สาม ด้านค่ะ เป็น TOYOTA HILUX CHAMP รุ่นนี้นะคะ มาให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะ กระบะท้ายเรียบดัดแปลงเปิดได้ สาม ทิศทางนะคะ เพิ่มความสามารถในการบรรทุกค่ะ สะดวกทนทาน พร้อมโครงสร้างที่เอื้อต่อการดัดแปลงได้หลากหลายสไตล์นะคะ เพื่อช่วยลดต้นทุน ลดเวลา ลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการ และยังใช้งานได้หลากหลายสไตล์ ทั้งใช้ในเชิงพาณิชย์และเชิงบุคคลค่ะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจาก TOYOTA HILUX CHAMP ตัวนี้ค่ะ รุ่นที่ปอนเอามานำเสนอวันนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันจะเป็น TOYOTA HILUX CHAMP สองจุดสี่ นะคะ เครื่องดีเซลค่ะ เป็น Long Wheelbase หรือช่วงยาวนะคะ สีขาว ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน บาทค่ะ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกหรือ Off-White ก็เพิ่มไปอีก เจ็ดพัน บาทได้เลยนะคะ TOYOTA HILUX CHAMP นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะนะคะ พร้อมถุงลมนิรภัยนะคะ สองใบค่ะ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยนะคะ เพิ่มให้สามจุดนะคะ เป็นระบบแบบดึงรั้งกลับนะคะเดี๋ยวเรามาดูประโยชน์สำหรับรุ่นนี้นะคะ ที่จะเอาไว้ไปต่อยอดในการดัดแปลงลักษณะต่างๆ ตามที่ลูกค้าต้องการตามแบบได้เลยนะคะ จุดแรกนะคะ จะเป็นจุดที่เป็นฐานติดตั้งโครงหลังคาค่ะ เพื่อให้ลูกค้าสะดวกในการติดตั้งโครงหลังคาในแบบต่างๆ ที่ลูกค้าออกแบบมานะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวบันไดขึ้นกระบะนะคะ แบบ built-in ค่ะ ตัวนี้นะคะ มากับตัวรถเลยค่ะต่อมานะคะจะเป็นตัวกันกระแทกนะคะ เวลาที่ลูกค้าบรรทุกของนะคะ แล้วมันกันของเนี่ยเลื่อนมาชนกับห้องโดยสารค่ะ และส่วนสำคัญที่สุดสำหรับรุ่นนี้เลยจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากกระบะท้ายเรียบที่สามารถเปิดได้สามด้านค่ะ เดี๋ยวบอลเปิดให้ชมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับกระบะ Hilux Champ กระบะท้ายเรียบที่สามารถเปิดได้ สาม ด้าน ครอบคลุมการใช้งานลูกค้าได้ทั่วถึงแน่นอนค่ะ ลูกค้าสามารถออกแบบหรือ customize การติดตั้งในรูปแบบการใช้งานของลูกค้าได้เลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพาชมรถ TOYOTA HILUX Champ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็น สองจุดสี่ อ่า Long Wheelbase นะคะ หรือช่วงยาวเกียร์ธรรมดานะคะ สีขาวราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน บาทค่ะสำหรับแคมเปญและโปรโมชั่นรุ่นนี้นะคะ จะเริ่มต้นที่ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือผ่อนได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด งวดนะคะ และดอกเบี้ยพิเศษ ต่ำสุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจโปรโมชั่นหรือแคมเปญรถรุ่นนี้ที่ปอนได้ให้ไว้นะคะ สามารถติดต่อ Pongpond และทีมงานนะคะ ได้ที่รายละเอียดเดี๋ยวปอนจะลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ช่องทางการติดต่อทั้งในคลิปวิดีโอและก็ในรายละเอียดใต้คลิปค่ะ เดี๋ยวติดต่อกันมาได้เลยนะคะ Pongpond จะมีทีมงานดูแลให้ลูกค้าเต็มความสามารถเลยค่ะ และก็สำหรับผู้ชมนะคะ ที่ติดตามดูช่อง Carzone TH อย่าลืมค่ะ Pongpond กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีพี่โปอีกท่านหนึ่งอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง Carzone TH ด้วยนะคะ วันนี้ Pongpond ลาไปก่อนค่ะ